โอกาสนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับนี่คุณเพื่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
คุณคณิน ชอบประดิถนะครับโอ้โห
ครับ
ตัวจริงนี่คือขนาดเขาเรียกว่าหล่อทะลุแมสเมื่อก่อนพี่เคนจะมีหล่อทะลุแป้งใช่ไหมอันนี้หล่อความหล่อทะลุออกมาเลย แต่ไม่ใช่เพียงแค่ความหล่อเท่านั้นที่เราคุ้นชินฉันหน้าจอโทรทัศน์นะครับ บทบาทอะไรนะตอนแรกที่เราเล่นกันที่แบบดังๆยงยุทธ
อ๋อยงยุทธครับยงยุทธโอ้โหสมัยห้าหกปีที่แล้วแล้วครับนานมาก
ยงยุทธนะครับแหม สุดแค้นแสนรัก สร้างชื่อมาเลยนะครับ วันนี้ได้รับเลือกนะครับ เป็นทูตวิจัยของมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติประจำปีนี้นะครับ
ครับ
ความรู้สึกตอนแรกที่เราได้รับสายแล้วว่า ได้รับเลือกครับ เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โหดีใจมากเลยต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็คืออยู่ในช่วงวิกฤตโควิดเราก็เราก็ศึกษาเทคโนโลยี
ครับ
งานวิจัยต่างๆแบบหาความรู้อยู่แล้วด้วยเยอะมาก
ครับ
แล้วก็ได้รู้เลยว่าโลกนี้มันหมุนเร็วมาก
อืม
แต่ปีนี้ก็ก็ก็เป็นเกียรติมากเลยครับที่ที่ได้รับเลือกให้เป็นทูตวิจัยนะครับ ปีนี้เป็นปีแรกก็ก็เพิ่งเป็นปีแรกยังไม่มีอะไรมาขิงอาจารย์สมหมายนะครับ
ครับ
<laughs> ปีนี้
<laughs> นี่ไงครับ เดี๋ยวไปทำงานกับอาจารย์เขาต่อครับแล้วจะได้ไปปีต่อๆไป <laughs> แล้วตอนที่เราเข้ามารับแล้วนะครับ
อ๋อครับผม ครับ
ทีนี้เชื่อว่าเราเป็นเจเนอเรชันใหม่
ครับ
เรามีมุมมองต่อนักวิจัยไทย หรือว่านักนวัตกรไทยรุ่นใหม่ยังไงบ้างครับ
ครับผม นักวิจัยไทยรุ่นใหม่ผมว่าเก่งอยู่แล้วครับ สามารถสร้างงานที่มาช่วยอำนวยความสะดวก support ชีวิตประจำวันของคนยุคนี้ได้อย่างอย่างดีอยู่แล้ว แต่มีแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเสริมนะครับ
ครับผมเรียนเชิญครับ
ก็คือ ก็คือทุกการวิจัยทุกทุกเทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นมา แล้วมันเกิด mass adoption ขึ้นมา เกิดการใช้งานวงวงกว้างเนี่ย
ครับ
มันมักจะมีราคาที่ต้องจ่าย
อืม
ราคาที่ต้องจ่ายในที่นี้ผมไม่ได้หมายถึงเงินทุน
ครับ
แต่มันเป็นผลกระทบทางสังคมวิทยาทางระบบนิเวศ
ครับ
ตัวอย่างชัดๆอย่างเช่น วันแรกที่ถุงพลาสติกเกิดขึ้นมา
ครับ
คือเกิดขึ้นมา หกสิบห้า ปีนะครับ หกสิบห้า ปีก่อนถุงพลาสติกเกิดขึ้นมาวันแรก แล้วเป้าหมายของมันคืออะไรรู้ไหมครับพอพูดแล้วทุกคนจะแบบ
คืออะไรครับ
ทึ่งมาก เป้าหมายของมันคือลดการใช้ถุงกระดาษเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ
อ๋อแต่ผ่านมา
สมัยก่อน
หกสิบห้า ปีนี่คือกลายเป็นว่า
ตอนนี้กลายเป็นใช่ครับกลายเป็นผลกระทบทางระบบนิเวศทางน้ำทางทะเล
กลายเป็นตัวปัญหาแทนเลย
คือโอ้โหผลกระทบเยอะมาก
อืม
อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ air conditioner อะไรเงี้ยที่เราเห็นกันอยู่
กลายเป็นปรากฏการณ์เรือนกระจกที่เกิดขึ้นทุกวันนี้
เทคโนโลยี ใช่ครับ ก็ก็
นั่นหมายความว่า เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำงานวิจัยอะไรขึ้นมา ให้คิดถึงผลลัพธ์ปลายทางด้วยในการป้องกันกับสิ่งแวดล้อม
ใช่เราต้อง ใช่ครับ ใช่ครับ คือพอมันเกิดผล การใช้งานในวงกว้างขึ้นมาเนี่ย มันบางทีเราอาจจะวันแรกที่เราสร้างผลงานออกมา
อืม
เราอาจจะไม่ได้คิดถึงตรงนี้ครับ
อืม
ใช่ครับ
คือเราปรารถนาดีเนาะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเป็นการคิดครบทุกมิติถูกไหมครับ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำแล้วก็วิธีการจัดการกับสมมติผลเสียหรือว่าในอนาคตอีกกี่ปีเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้าง
ครับผม ใช่ ครับ
ถือว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่ง issue นะครับที่ทำให้เราได้มองภาพได้ชัดมากยิ่งขึ้น ทีนี้ครับในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของปีนี้ทูตวิจัยของเราเนาะช่วยฝากงานประชาสัมพันธ์กับทุกคนนะครับ มาร่วมสำหรับการรับทราบถึงข้อมูลที่ดีในสัปดาห์หน้าหน่อยครับเรียนเชิญครับ
ครับ ครับผมในฐานะทูตวิจัยนะครับ แล้วก็เรียกว่าเป็นเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยแล้วกันนะครับ ก็อยากจะอยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับ
ครับผม
มาร่วมงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติปี หกสี่ นะครับ คือถ้าถามว่ามางานนี้เราได้อะไรนะครับ เวลาที่เราได้เห็นงานวิจัยก่อน เราได้เห็นเทคโนโลยีก่อน แน่นอนครับ เราเห็นโอกาสก่อน แล้วเดี๋ยวนี้โลกมันหมุนไวใช่ไหมครับ
ครับ
โอกาสเนี่ย มันก็จะทวีคูณด้วยความหมุนเร็วของโลก
อืม
แล้วแล้วแล้วโอกาสเนี่ย มันก็จะให้รางวัลกับคนที่เห็นมันก่อนเสมอ
อื้อฮือ
นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยอยากให้มาจริงๆครับในงานนี้นะครับผม
ครับ คนรุ่นสามสิบปลายๆก็ใหม่ไหมครับ
<laughs> ใหม่อยู่ครับ
<laughs> ถือว่าใหม่นะ เอาเป็นว่าเราตอนนี้คือทุกเจเนอเรชันครับมาเลยครับ เมื่อกี้ผมชอบคำหนึ่งที่บอกว่าโอกาส
ครับ
เมื่อเห็นแล้วนะครับ มันจะต่อยอดได้ แต่ถ้าเราไม่เปิดประตูบ้านออกมาเจอโอกาส มันก็หายไปก่อน
ใช่ครับ
ดังนั้นต้องมาสัปดาห์หน้านะครับ
ใช่ครับ
โอ้โอเค ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ความหล่อนี้ไม่ได้เกิดเฉพาะในเรื่องของรูปลักษณ์นะครับ ผ่านมาทางความคิดแล้วก็การแสดงวิสัยทัศน์ทัศนคติด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญอยู่ต่อกับทูตวิจัยของเรานะครับ แล้วก็เรียนเชิญผวชอีกรอบหนึ่งครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ ถ่ายภาพกับทูตวิจัยประจำปีนี้ด้วยนะครับ เรียนเชิญเลยครับท่านครับเมื่อกี้บอกว่าเป็นปีแรก แหมเหมือนอ้อนๆจะบอกว่าปีหน้าก็ได้นะครับ <laughs> ณ โอกาสนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับ ผวชและทูตวิจัยประจำปีนี้ของเรานะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญบริเวณด้านหน้าได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ที่ต้องการจะสัมภาษณ์กับท่านผู้บริหารนะครับ ในเรื่องข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการจัดงานในครั้งนี้ เดี๋ยวขอเรียนเชิญเลยครับที่ห้องโลตัสสิบนะครับ ห้องโลตัสสิบ ณ โอกาสนี้เรียนเชิญได้เลยครับงานของเรานะครับ สัปดาห์หน้าจันทร์ถึงศุกร์ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ มาเจอกันได้ทั้งออนไซต์และออนไลน์นะครับ กับงานนะครับ มหกรรมงานวิจัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Thailand Research Expo สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ